ไอติม แจงห้าข้อเท็จจริง ปัดเป็นคนรวมเสียงอุ้มสสปูอาร์ต เมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายน สองห้าหกหก นายพริศ วัชรศิลป์ สสบัญชีรายชื่อและโฆษกพรรคก้าวไกล โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ระบุกรณีวันนี้พรรคก้าวไกลมีมติพิจารณาสองสสก้าวไกล กรณีกล่าวหาว่ามีพฤติการคุกคามทางเพศ โดยขับนายวุฒิพงษ์ทองเหลา สสปราจีนบุรีและตัดสิทธิ์พึงมีพร้อมกับคาดโทษนายชัยยามพวาน มั่นเพียรจิต สสกทมว่า อย่างที่หลายคนทราบจากแถลงการของหัวหน้าพรรคเมื่อคืนว่า ในส่วนของข้อกล่าวหาเกี่ยวกับการคุกคามทางเพศของสสก้าวไกลในสองกรณี กรรมการบริหารพรรคได้พิจารณาข้อเท็จจริงแล้ว มีมติว่าทั้งสองกรณีมีพฤติการที่คุกคามทางเพศจริง และผิดวินัยร้ายแรงของพรรค โดยเสนอให้ขับพ้นจากสมาชิกพรรค นายพริศระบุอีกว่า เมื่อมีข้อเสนอดังกล่าว รัฐธรรมนูญ สองห้าหกศูนย์ ได้กำหนดไว้ว่าการขับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจะต้องเป็นการลงมติในที่ประชุมร่วมกัน ระหว่างสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและกรรมการบริหารพรรค โดยการลงมตินั้นจะต้องได้รับเสียง สามในสี่ ของจำนวนสสและกรรมการบริหารพรรคทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ วงเล็บไม่ใช่แค่ที่มาประชุม ซึ่งจะอยู่ที่จำนวน หนึ่งร้อยสิบหก เสียงจาก หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ เสียง ผลที่ปรากฏจากการลงมติของสสและกรรมการบริหารพรรคที่มาร่วมประชุมทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน กรณีสสวุฒิพงษ์ทองเหลาวงเล็บปราจีนบุรีมี หนึ่งร้อยยี่สิบ คนลงมติให้ขับออก จึงทำให้การขับออกเกิดขึ้นได้วงเล็บ เนื่องจากมากกว่า หนึ่งร้อยสิบหก เสียง ตามเกณฑ์ สามในสี่ กรณีสสชัยยามพวาน มั่นเพียรจิตกทม มี หนึ่งร้อยหก คน มีมติให้ขับออก จึงทำให้การขับออกยังไม่สามารถเกิดขึ้นได้ เนื่องจากน้อยกว่า หนึ่งร้อยสิบหก เสียงตามเกณฑ์ สามในสี่ ผมเข้าใจดีว่า สสในที่ประชุมแต่ละคนได้อภิปรายและลงมติบนข้อตกลงร่วมกันว่าจะไม่มีการเปิดเผยความเห็นหรือการลงมติรายบุคคล แต่ล่าสุดมีบางเพจที่ได้กล่าวหาว่าผมเป็นหนึ่งในสสที่ลงมติไม่เห็นชอบกับการขับออกของคุณชัยยามพวาน รวมถึงกล่าวหาว่าผมรวบรวมเสียงให้คนโหวตไม่เห็นด้วยกับการขับออก เพื่อปกป้องพวกพ้อง เนื่องจากผมรู้จักกับคุณชัยยามพวานมาก่อน ที่เขาจะมาสมัครเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกล นายพศินระบุ ผมถือว่าข้อกล่าวหาดังกล่าวเป็นข้อกล่าวหาที่ไม่มีอยู่บนข้อเท็จจริง และเป็นข้อกล่าวหาที่ร้ายแรงมาก ผมจึงจำเป็นต้องชี้แจงความจริงดังต่อไปนี้หนึ่ง ผมยืนยันว่าจุดยืนและการทำงานของผมตลอดที่ผ่านมา ยึดอยู่บนหลักการที่ผมคิดว่าถูกต้อง และข้อเท็จจริงเท่านั้นในทุกกรณี ไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับการที่ผมรู้จัก หรือเคยร่วมงานกันมาก่อนมากน้อยแค่ไหน สอง แม้ผมไม่ได้อยู่ในคณะกรรมการวินัยและกรรมการบริหารพรรคที่รับผิดชอบเรื่องการพิจารณาข้อเท็จจริงของทุกข้อร้องเรียนทางวินัย แต่ในฐานะโฆษกพรรคผมย่อมต้องมีการทำงานร่วมกันกับคณะกรรมการวินัยในขั้นตอนที่ต้องมีการเตรียมการสื่อสาร ดังนั้นเมื่อผมทราบว่ามีเรื่องร้องเรียนต่อคุณชัยยามัพวาน ผมจึงได้ระมัดระวังและเว้นระยะห่างเป็นพิเศษจากกระบวนการทั้งหมดในกรณีนี้ โดยได้แจ้งเหตุผลดังกล่าวต่อประธานกรรมการวินัยพรรคและหลีกเลี่ยงในการแสดงความเห็นใดๆนอกรอบกับสสทุกคนในพรรคที่สอบถามเข้ามา สาม ในที่ประชุมเมื่อวานที่คณะกรรมการวินัยและกรรมการบริหารพรรคได้มีการรายงานข้อเท็จจริงต่อสสทุกคนเพื่อเปิดให้มีการอภิปรายความเห็นก่อนจะลงมติผมก็ได้ลุกขึ้นอภิปรายโดยมีประเด็นที่สำคัญว่าในมุมมองของผมการกระทำของผู้ถูกกล่าวหาที่มีความผิดที่ชัดเจนคือการมีความสัมพันธ์กับทีมงานของตนเองเพราะไม่ว่าสถานการณ์เฉพาะหน้าดูเหมือนจะมีการยินยอมหรือไม่แต่ในเมื่อทั้งสองอยู่ในความสัมพันธ์เชิงอำนาจที่ไม่เท่าเทียมกันที่ฝ่ายหนึ่งสามารถให้คุณให้โทษอีกฝ่ายหนึ่งได้ในหน้าที่การงานดังนั้นจึงไม่สามารถถูกตีความได้ว่าเป็นความยินยอมที่แท้จริงหากตระหนักว่าการกระทำผิดดังกล่าวทางออกที่ควรจะเป็นคือการที่ผู้กระทำผิดแสดงความรับผิดชอบทางการเมืองโดยที่ไม่ต้องรอให้มีกระบวนการวินิจฉัยลงโทษอย่างเป็นทางการ สี่ โดยเหตุผลดังกล่าวผมจึงเป็นหนึ่งคนที่ลงมติเห็นด้วยกับการขับออกคุณชัยยามาพวานซึ่งเป็นการลงคะแนนแบบเปิดเผยที่เพื่อนสสทุกคนรับรู้และเป็นการตัดสินใจบนหลักการและเหตุผลที่ผมยึดถือ ห้า ผมขออภัยเพื่อนๆสสที่ผมจำเป็นต้องเปิดเผยการลงมติของตนเองต่อสาธารณะแต่ผมจำเป็นต้องชี้แจงข้อกล่าวหาที่รุนแรงว่าผมได้ใช้เหตุผลเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวในการลงคะแนนและโน้มน้าวคนอื่นในการลงคะแนนซึ่งไม่เป็นความจริงและผมเชื่อว่าสสคนอื่นที่เห็นต่างกับผมและลงมติไม่เห็นด้วยกับการขับออกคุณชัยยามาพวานก็ตัดสินใจบนหลักการและเหตุผลที่เขายึดถือไม่ใช่เพราะความสัมพันธ์ส่วนตัวหรือการปกป้องพวกพ้องผมเชื่อว่าคงไม่ใช่ทุกคนที่เห็นด้วยกับเหตุผลหรือการตัดสินใจของผมแต่ผมยืนยันว่าทุกการตัดสินใจของผมยึดอยู่บนหลักการที่ผมเชื่อว่าถูกต้องและเป็นการที่ต้องนำมาใช้กับทุกคนอย่างเสมอภาคนายพริศระบุ